ใครมาคะ ใครมา เขินทำยังไงดี <laughs> เขินน่ะทำยังไงดีทำยังไงดี ทำยังไงดีคะ ใจเย็นๆโอเค ใจเย็น ชมพูนิ่งไว้อย่าพึ่ง เรายังไม่เห็น เรายังไม่เห็น แน่จริงก็พิมพ์ว่าคิดถึงดิ แน่จริงเธอก็พิมพ์ว่าคิดถึงเราดิ <laughs> มาจริงป่ะทำไมเราไม่เห็นน่ะ <laughs> เขาเขาแบบว่ากดเข้ามาดูแล้วมันเด้งมาของเราหรือเปล่า ตอนนี้ใครมาไม่รู้คิดถึงไหมไม่รู้แต่ในในขณะที่ทุกคนกำลังเฝ้ามองคอมเมนต์อยู่นะคะรวมถึงชมพู